สวัสดีค่ะ แอดมินเพจร้าน White Florist นะคะ วันนี้แอดมินก็มานำเสนอนี่นะคะ เป็นพวงมาลัยมะลิหอมนะคะ อุบะนี่จะเป็นงานดีไซน์จากทางร้านนะคะ อุบะเป็นสีที่ทางร้านออกแบบนะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะอชอบสีไหนเราก็จัดให้ได้เหมือนกันค่ะ ที่ร้านเราจะมีดีไซเนอร์นะคะ เป็นคนออกแบบนะคะ เป็นช่างศิลป์ประจำร้านนะคะ ก็จะผสมผสานงานพวงมาลัยไทยๆแบบนี้นะคะ เข้ากับงานศิลปะนะคะ ก็จะได้ความสวยงามพอเหมาะพอดีเลยนะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ นะคะ จะเป็นสไตล์เฉพาะของทางร้านเรานะคะ ถ้าชอบงานพวงมาลัยสวยๆ ออกแบบเองแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ White Florist นะคะ โทรมาได้ค่ะ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะคะ สี่ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หก แปด นะคะ อยู่บ้านไหว้พระสวดมนต์นะคะ ทำจิตใจเราให้ผ่องใสนะคะ แล้วก็อิ่มใจแล้วก็อิ่มบุญด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวมะลินะคะจะเป็นมะลิหอมนะคะ เวลาเขาที่มะลิเขาบานเนี่ยเขาจะหอมมากนะคะ เวลาวางไว้นะคะแอดมินเวลาสวดมนต์นะคะ ก็จะมาวางที่พานอย่างนี้นะคะแล้วกลิ่นก็จะหอมมากค่ะ หอมทั้งห้องเลยนะคะ ไม่ต้องจำนวนเยอะก็ได้คือแค่พวงเดียวนะคะ แต่เป็นพวงใหญ่อย่างนี้นะคะเขาก็จะหอมทั้งห้องเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบก็สนใจก็ทักมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ